โอ้จบแล้วจบแล้วเด็กหญิงแพลว
แพลวจำไม่ได้โอ้ที่ว่าอเล็ก
อเล็กเอาไป
เออกูขับเออ ให้กูขับด้วยอเล็ก
เดี๋ยวตั้งค่าแป๊บ
เออผมมึงอะไรเนี่ยหายอย่างกับสันหลังปลาฉลาม
แล้วทำไมมันต้องปลดออกวะ
ช่างเปรียบเทียบเนาะสันหลังปลาฉลาม
เออมึงเคยเห็นไหมล่ะ
หลุดอีกแล้ว
กากไอ้ยู
มีเสียงดีเซลตามตูดเรามาว่ะพี่
เฮ้ยใครวะเฮ้ยสิงดีเซลจริงดิ
จะได้
โอ้ชนว่ะ
โอ้
เอาไม่ยอดว่ะไอ้ไปติดตูดไว้ไปติดตูดไว้
หน้ายึดไปได้
ติดตูดไว้ไป ตูดไว้นะ
ดีนะไม่ล้ม
โอเค ติดตูดไว้ไป
เอ้า
โอ้ เจอตีนผีค่ะ ขี้กากดักตุ๊กกระเทยเก อะไรอะ
ทำอะไรอะ
อะไรอะอะไรมึง
ดูนะดูนะดูนะ ดูนะดูนะ
เฮ้ย ไปไงวะ
เขาไม่เป็นดิ
เออ
น่ะไม่เป็นดิ ไม่เป็น
เฮ้ยเมื่อกี้มันได้เมื่อกี้มันได้เมื่อกี้มันได้
คือพวกอ่อนแอที่ทำไม่ได้จริงนี่
โอ้ไม่มีใครทำได้แล้วว่ากูว่า
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง
ไปทำ
โอ้จบแล้ว
สอง
ดาวเดียวพี่
หัวโอ้ หัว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกบอลเลยโทษทีโทษทีไปแล้วกู
โอ้
กระโดด ปีนปีนปับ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 อุ้ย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 เลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนเอาไอ้เหี้ยแล้วไปกูไก่ตายกูตายเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตาย
หัว
หัว
ไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปนู่นแล้ว
หัว
เจอรถว่ะเจอรถว่ะ คันนี้เลยต้องคันนี้เลยว่ะ
โอ้คันไหนวะตั้ม เฮ้ยเจ็ดเพียดคือมึงยังไงเอา
ไฟไหม้
ไหนวะไฟไม่เห็นมีเลย
ได้รู้ว่ะ
โอ้อะไรก็มึงกาก
เอาเลิก
เอาเลิก
ไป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 เถอะ
ไปหาอะไรทำอะไร
เอา
เอา ยัดเป้ ระวังด้วยระวังระวัง เอาเดี๋ยว ระวังตำรวจมาแหละ
โอ้ลมเย็นอ่ะ
อย่างนางฟ้า
โอ้ อ๋อน้องแพลวนะสุดเซ็กซี่แพลวร้อยศพ เอาโอ้โหเข้าซองพอดีอ่ะสุดยอดพี่พี่
แต่ตอนเนี้ยรถดับพี่
ฮะ เดี๋ยวเอาหัวสภาพรถมึงขับได้
เครื่องมาแล้วอ่ะพี่
อ๋อสุดยอดอ่ะ
เมื่อกี้วูบไงสำลักน้ำมัน
โอ้โหข้างหลังข้างหลังระวังระวัง
อะไรวะ เหมือนจะมาทูดมันไล่ฆ่า Let's and go ไว้ Let's and go
ไต่ถังไว้
จัดเป็ด ไหนๆก็ยิงแล้วกูยิงด้วยอ่ะ ยิง
มาแล้วว่ะ
เอา เอา
เป็นไงล่ะ
เอา
พี่ยุทธช่วยด้วยพี่
เนี่ย พี่ยุทธก็ช่วยไม่ได้เอา
เอาติดติดติด
เอาไปชาร์จหน่อยคันมันชาร์จ
โอ้ได้แล้ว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 เอา เอา
เอา
โอ้
โอ้ดูรถด้วยว่ะดูหน้ารถ
สภาพรถนี้ไม่น่าจะไปได้
แม่งโคตรยับเยินอ่ะ ไปเว้ยโอ้มีตะแคงอ่ะเอา เรียบร้อย เฮ้ย
ดูพี่ตำรวจตามเราไม่ทันหรอกจริง
อะไรวะอ่ะมึงจะโชว์อะไรกูเนี่ยโอ้ เอาไปตามไป จับลีลี สุดยอดนะเอา โอ้ย เฮ้ย มีใครตามขึ้นมาเปล่า
ตำรวจ
ไม่มีเลย
ง
งง รอดว่ะเรารอดสุดยอดเลยตามไม่เคยเห็นทำอย่างนี้ได้มาก่อน สุดยอดจริงๆนี่คือกูยิงฉลองชัยให้ไหวตาม อ้าว
ยิง
ตำรวจมาโทษทีตั้ม มึงต้องลุยอย่างเดียวอะตั้ม พี่ดูหนังมาพี่ต้องยิงยางไอ้รถพวกนั้นก่อนวะ ตั้มมึงลงไปไหนอะ เฮ้ยตั้มเฮ้ยตั้ม ไอ้เจ้ยเอาชิบหายอะเอาตายหมดเลย ว้าวมึงนำกูได้ไงเนี่ยไอ้ตั้มมันก็แป๊บ
ถ้าดูในหนังมันจะมีร่มนะ
อ๋อ
เรื่องไหนวะ
มีไหมล่ะไอ้เหี้ยไอ้นี่ปูนชัดๆเลยอะเมื่อกี้เนี่ย วิ่ง
อยู่ข้างบนนี่
ยังต้องใช้ความมานะพยายามว่ะ เออเช็ดรถคุณไม้
โอ้ยล่วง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 แตก
โอ้ ขี้กากกันจังวะ ทำตามพี่เดี๋ยววะเฮ้ย
เอาขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
นี่ไงสลิงไง
ผมกำลังตามไปพี่
สุดยอด อุ้ย
เดี๋ยวใครยิงวะ
ตำรวจไงจะใครล่ะ
อุ้ย
เอาไอ้เหี้ยคนขับกูหลับไปอยู่กับใครอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกันว่าปิ้วไปปิ้วไอ้
ตามกลับมาไว้มารับพี่หน่อย เฮ้ยตามมาแล้ว สุดยอด
เอามีทั้งตำรวจทั้งรถ
เฮ้ยอเล็กว่าไง
โดนยิงยางแตกไปแล้ว
ไอ้สวัสดีอเล็กไอ้โถ่ไอ้สุดยอดเลยขึ้นมาได้เนี่ยแป๊บนึงว่ะอเล็กยืนรอพี่ก่อนแป๊บนึง
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ยืนรอพี่ก่อนแป๊บนึง เอากินน้ำไหมกินน้ำไหม
ไม่เอาไม่กิน
โอ้นึกว่าหิวเมื่อกี้บอกว่าเหนื่อยนั่นว่าเราซิ่งอ่ะโอ้เขาชนแล้วเว้ยเขาชนแล้วเว้ยเอาซิ่ง เฮ้ยไอ้อเล็กมึงแรงไอ้เหี้ย
ไอ้กระจกหน้าแตกไอ้เหี้ย
ไอ้ยิงคนขับมันยิงคนขับมาก่อนเนี่ยมันเลื่อนไปแล้วมัน ใครขับวะ ไอ้ มันหันหลังให้ไป เอาไอ้เหี้ย ชิบหาย
เอา
อเล็ก stand by ครับโอ้โห
อย่ามาปองร้ายรถซิ่งเหรอพี่
กูไกลเลยว่ะไม่วิ่งลงมาก็
พี่บาส
เลย
ฮะ
รู้จักนี่วะพี่สกายไดวิ่งเหรอพี่
ดูดิ skydiving
นะพี่ดูพี่ผมนะ
โอ้โห
สกายไดวิ่งมาแล้ว
สุดยอด
แอก
สุดยอด โอ้คาไกลคา
โอ้
คาหลังคาเลย มึงมารับมึงแล้วมึงก็จอดสิ
Truck Simulator
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห กูไปนู่นเลยสุดยอดอ่ะเฮ้ยรถแม่งสวยมาก
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เอาให้กูขึ้นก่อนเถอะเอาประตูหลุด
เอาประตู
โอ้
โอ้จบแล้ว
ไปเรื่อยไปเรื่อย
มันไม่ใช่ความผิดกูเข้าใจไหม
พี่บัสไปไหนก็ไปไปพี่ไป
ไอ้ตั้มดูหน้าพี่ตั้ม ตอนที่นั่งซ่อมรถเนี่ยมันทำท่าได้ปะวะ
ไม่ได้
โอ้ 125ว่ะโอ้ 3,000กว่าเลยพี่
ไม่ได้อะ ไม่ได้จริง ไม่ได้จริงก่อน เฮ้ย biker เอา
เอ้า
โอ้ประตูหลุด ประตูหลุดอีกแล้ว
ไม่ได้ไปเพราะใครเนี่ยจริง
ไปซ่อมไปซ่อมโอ้เห็น biker จะไปทักเพื่อนเมื่อกี้